สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Hi everyone, we are Kornpitacksuksa student and we are from grade 11/1 and 3.
สวัสดีค่ะ พวกเราจากโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1และ5/3ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขที่มาพร้อมกับความอบอุ่น ทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา จึงได้จัดกิจกรรมคริสต์มาสนะครับทุกคน
นอกจากคริสต์มาสแล้วเรายังมีเทศกาลปีใหม่ที่รอพวกเราอยู่นะคะทุกคน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกิจกรรมในเทศกาลคริสต์มาส and Happy New Year
พวกเราอยากให้ทุกคนได้รับชม และร่วมมีความสุขไปด้วยกันในเทศกาลแห่งความสุขในครั้งนี้
จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ไปกันเลยเย้
ไปกันเลย
เพื่อนๆได้นำสายรุ้งหลากสีมาประดับบริเวณโดยรอบห้องเรียน รวมถึงมีการตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างสวยงามบริเวณหน้าห้องเรียน
นอกจากนี้เพื่อนๆก็มีการตกแต่งภายในห้องด้วยลูกโป่งค่ะ พอมีลูกโป่งภายในห้องแล้ว ดูมีความน่ารักสดใสเหมือนพวกเราเลยใช่ไหมล่ะคะ
นอกจากนี้พวกเราได้เข้าร่วมการตักบาตรกับพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆในตอนเช้าด้วยนะครับ และในโอกาสสุดพิเศษนี้พวกเรามัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้ร่วมกันแสดงละครเพลงในชุดการแสดงที่มีชื่อว่า Frozen Present Merry Christmas and Happy New Year 2023
Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
May your life be colorful, shimmering and joyful. นี่คือส่วนหนึ่งของพวกเราที่ได้ร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะติดตามกิจกรรมเพิ่มเติมจากโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา
สามารถติดตามได้ในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
Instagram YouTube
TikTok เว็บไซต์ของทางโรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา
ที่ขึ้นอยู่ตามนี้ได้เลยครับ
ฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ
Merry Christmas and Happy New Year!
Merry Christmas and Happy New Year!